จาก บ่อบัวครับ เหมือนทางนู้น แต่พอมีเป็ดนะครับ บ่อบัวก็เป็น ที่เล่นน้ำที่กินน้ำเขาเลยครับ ก็อยู่นี่ เกือบทั้งวันนะครับ ก็คงมีทั้งอาหาร มีทั้งที่เล่นน้ำนะครับ แล้วก็เย็นซะด้วยนะครับ เป็นลม คงอยู่ได้ทั้งวัน เมื่อก่อนมี ปลาหางนกยูงด้วยนะครับ ตอนนี้มีแต่ตะไคร่น้ำนะครับ กับตม เป็นตัวที่ บินสูงนะครับ ส่วนตัวเขาแล้วบินสูงบินไกลได้ นะครับ เมื่อก่อนมี มีคู่นะครับ มีตัวผู้ตัวหนึ่ง แต่ว่า ตัวผู้ นะครับที่เราเคยถ่ายลงเนี่ย ถูก หมารุมนะครับ ตุย ก็เลยอยู่คนเดียวครับ อยู่ตัวเดียว ไม่มีคู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ดูสดชื่นดี นะครับด้วยอาหาร ที่พักนะครับ พอตกใจก็บินสูงได้นะครับตอนนี้ อ่า อ๋อ เมื่อก่อน เมื่อก่อนเขาจะลงเลยนะครับ ลงว่าย แต่อาจจะเป็นเพราะมีไม้ตัวนี้นะครับ ไม้ที่คาดตรงนี้ก็เลยไม่ลงนะครับ มัน มันไม่กว้างพอนะครับ ไม้ก็อาจจะเอาไว้ให้ไก่หรือน่าจะไก่ครับ มากินน้ำนะครับ นี่ประมาณ สี่นาทีนะครับ ยังไม่มีท่าทีว่าจะออกจากตรงนี้นะครับ เขาจะชอบตรงนี้มาก คือเกือบทั้งวันครับ ตรงนี้เป็นของเขาไปเลยนะครับ เอาโดนลม <laughs> ยังไง ไปที่อื่นก่อนไหมอ่าเป็นยังไงคะจะไปเล่นที่อื่นก่อนไหม เป็ดกับน้ำนี่ก็แยกกันไม่ออกนะครับอ้าวนกมาครับ มาเมื่อกี้นกมาเป็นที่กินน้ำของนกของไก่ แล้วก็นี่แหละครับ ดัฟฟี่ ช่วงค่ำๆครับ นกก็จะมานอนตรงนี้เยอะมากนะครับ กว่าจะนอนได้นะครับ เสียงจอกแจ๊กอยู่นานนะครับ ยังไง ยังไง อ่าครับผม ลาไปเท่านี้ก่อนครับ ดัฟฟี่ไปเข้าร่มแล้ว สวัสดีครับ